โอเคครับ ติดตั้งลงรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราทดสอบ four Step นะฮะ ทดสอบเฟสลำโพง ในลำโพง เริ่มที่ประตูหน้าก่อนเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเช็คเรียบร้อยไปฝั่งขวาได้เลยครับ อันนี้มี สองแปด เสียงกล้องสองสี่เก้าศูนย์ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อพอดีงานมันหน้าร้านค่อนข้างจะหลายคัน โอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ อ่าต่อมาเช็ค sound light นะครับ ปิดเปิดไฟให้หน่อยครับ มีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะฮะ
ปิดครับ
ปิดครับ นี่ฮะ ปิดเพื่อไฟดับทั้งหมดเลยนะครับ ทุกประตูนะฮะ รวมถึงแผงหลังและตู้นะฮะ บางคนลูกค้าถามว่าตู้สูงไหมสิบนิ้วไม่สูงนะฮะ นั่งได้สบายนะฮะร้อยเจ็ดสิบนั่งได้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาเช็ค sound wiring ฮะ งาน sound wiring มี power amp สามตัว เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม งานเข้าสายเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้นะครับ power amp ตัวที่หนึ่งกาเทียนะฮะสี่หกศูนย์ คุมประตูหน้านะครับหกหกสี่สี่ทั้งซ้ายและขวาเปิดไฟได้เลยครับ power amp นะครับ กาเทีย สี่หกศูนย์นะฮะคุมนี่ฮะ แผงหลังหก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 สี่สี่ฮะ สำรองไฟด้วย เค เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้ฮะ รวมถึง กาเทียหนึ่งเก้าศูนย์จุดหนึ่งขับสิบนิ้วนะฮะ โครงหล่อแม่เหล็กสองก้อนนะฮะ ทดสอบระบบนะฮะ System ฮะ แสงสีเสียงนะครับหกนิ้วแผงหลังออกครบนะฮะ มาดูที่ประตูหน่อยฮะ แบบนี้ฮะ อ่าโอเคนะครับทุกอย่างครบเดี๋ยวเราส่งงานกันเลยโอเคครับตามต่อคลิปส่งงานฮะ